สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง เรื่องคำสาปศิขลัย ประพันธ์โดยพูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สิบสาม ตอนพิธีอาบแสงจันทร์ พระนางอยู่ตรงนี้นี่เอง หม่อมฉันเกือบจะทำร้ายพระนางเสียอีก เฮ้อ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะกล้าไหม โธ่ หากว่าหม่อมฉันทำเช่นนั้นจริงๆ ก็คงไม่ให้อภัยตนเองแน่ นาเคนกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ ดี ในเมื่อเจ้าจงรักภักดีต่อข้า ข้าจะต้องเชิดชูเจ้าเอาไว้ให้อยู่เคียงข้าง รอให้ถึงโอกาสสำคัญเสียก่อนเถิดนะ นาเคน คืนนี้ข้าร้อนรุ่มอยากอยู่กับเจ้าให้มากที่สุด เสียงที่เต็มไปด้วยความเสน่หากระพือความใคร่ องครักษ์จ้องมองพระภูษาที่รัดพระอุระด้วยดวงตาลุกโชน เมื่อเห็นพระนางคลายปมที่ผูกให้ออกจากกัน เผยเห็นความงามนวลเนียนท้าทายต่อความสลัวของแสงจันทร์ พระนางไปที่พักของหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ หากว่ามีใครมาเห็นแล้วเอาไปพูดในทางที่เสียหาย พระนางจะแย่นะพระเจ้าค่ะ ใครจะกล้าในเมื่อข้าเป็นพระแม่เจ้าของเมืองนี้ แต่ก็จะทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติ หม่อมฉันคิดว่าไปประทับในห้องที่เป็นสัดส่วนดีกว่าที่จะสนทนากันอยู่ตรงนี้ เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ เจ้าดีเช่นนี้ข้าไม่อาจตัดความรู้สึกดีๆออกไปจากใจได้เลย ทั้งที่บอกแก่ตนเองว่าจะไม่มาหาอยู่แล้วเชียวนะ แต่ก็ทนเก็บความคิดถึงเอาไว้ไม่ได้ พระนางศรีจันทรากล่าวอย่างร้อนรุ่ม ขณะที่เอี้ยวพระวรกายไปตามทางเดินเล็กๆ แล้วสาวพระบาทที่ซ่อนอยู่ในรองพระบาทหนังปลายงอนสีเหลืองทอง และประดับด้วยพลอยหลากสีให้เดินเร็วยิ่งขึ้น นาเคนมองตามพระวรกายอวบอิ่มด้วยความเสน่หา เขาแทบไม่เชื่อตัวเองเลยว่าจะได้ครอบครองและเป็นเจ้าของ เขาคิดไกลไปว่าจะได้คืนครองอารยนครเคียงคู่กับพระนาง เมื่อนั้นจะมีผู้คนกราบไหว้ เขาจะสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าองค์ใหม่ เมื่ออยู่ในที่ลับตา คนทั้งสองก็เข้าหากัน ความสุขทวินหาก็ได้เกิดขึ้น ไม่มีความละอายใจ ต่อบาปกรรมแต่อย่างใด ขอแค่ได้เพียง สุขสมก็พอใจแล้ว วันแห่งความหวาดกลัวเกิดขึ้นแก่ตาลไตพิธีอาบแสงจันทร์ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในคืนเดือนเพ็ญ ณ ลานหินกว้างถูกประดับตกแต่งอย่างสวยงามแท่นทองถูกนำมาวางพร้อมกับเครื่องชำระล้างร่างกายเสียงปี่พาทย์ประโคมขับกล่อมดังก้องกังวานไปทั้งหุบเขา พระเจ้าสุริยชัยในเครื่องทรงเต็มยศประทับอยู่ในพระพลาชั่วคราวโดยมีองครักษ์และทหารอารักขาอย่างแน่นหนาพระองค์ทอดพระเนตรมองไปยังด้านหน้าซึ่งเป็นทางทอดยาวขึ้นมาจากเบื้องล่างนั่น และรอขบวนแห่ตาลไตเพื่อมาทำพิธีอาบแสงจันทร์นาเคนพระเจ้าค่ะเมื่อไหร่ขบวนแห่แม่นางตาลไตจะมาถึงเสียทีคงไม่นานหรอกพระเจ้าค่ะศรีจันทราเล่าทำไมไม่มาร่วมงานพระองค์ตรัสถึงพระชายาองค์แรกด้วยความสงสัยคิดว่างานนี้พระนางจะต้องมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยทว่ากลับไม่เห็นพระพักตร์ของพระองค์บึ้งตึงนาเคนใจหายเกรงว่านางในดวงใจจะได้รับอันตรายเพราะรู้ดีว่าพระองค์ทรงอารมณ์ร้ายพระนางบอกว่าไม่ค่อยสบายพระเจ้าค่ะไม่จริงหรอกนางแกล้งมากกว่าไม่อยากมาร่วมพิธีเกิดความริษยาน่ะสิเรื่องนั้นเกล้ากระหม่อมก็มิอาจทราบพระเจ้าค่ะ รอให้เสร็จพิธีเสียก่อนเถิดนางจะได้รู้ว่าการกระด้างกระเดื่องต่อข้านั้นเป็นเช่นไร นั่นไงแม่นางตาลไตมาแล้ว พระองค์ประทับยืนทันทีเมื่อเห็นขบวนแห่ตาลไตได้เคลื่อนก้าวเข้ามา นางเด่นสง่ามาแต่ไกลผมเกล้าสูงรวบตึงตั้งสูงผ้าแถบสีขาวรัดพันรอบอกเอาไว้จนแน่นโชว์เอวที่คอดเบื้องล่างก็คือผ้านุ่งสีขาวเช่นกันใบหน้าหญิงงามเรียบนิ่งไร้ความรู้สึกใดๆดวงตาคมวาวสีนิลนั้นเศร้าอย่างเห็นได้ชัดโดยที่นางนั่งอยู่บนเสลี่ยง งามเหลือเกินแม่นางตาลไตนี่คือครั้งที่สองที่ข้าได้เห็นนางเจ้าว่านางงามหรือไม่นาเคนเอ๋ยพระเจ้าค่ะนางงามเป็นอย่างยิ่งนี่คือพระชายาองค์ใหม่ของข้าพระเจ้าค่ะด้วยนางงามเช่นนี้ศรีจันทราจึงริษยาไม่ยอมที่จะมาเข้าร่วมพิธีอาบแสงจันทร์ในเมื่อเป็นชายาข้าแล้วก็ต้องใจกว้างสินาเคนยังคงนิ่งเช่นเดิมไม่เอ่ยสิ่งใดออกมาทั้งที่ในใจระลึกถึงพระนางศรีจันทราซึ่งเป็นผู้เลอโฉมและเห็นพระทัยพระนางเป็นอย่างยิ่งพระนางจะต้องเศร้าต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีสตรีนางใดทนได้ต่อเรื่องเช่นนี้ เคยเป็นหนึ่งแต่เพียงผู้เดียว ครั้นมีอีกผู้หนึ่งเข้ามาเบียดบังแล้วแบ่งเป็นสอง ใครเล่าจะทนได้ นาเคนแค้นเคือง แทนพระนางเป็นอย่างยิ่ง แต่ไม่อาจที่จะทำอะไรได้ ในเมื่อเขาเป็นแค่เพียง องครักษ์รักษาพระองค์เท่านั้น ในเวลาเดียวกันตาลไตใจเต้นแรงด้วยความกลัว เมื่อสบพระเนตรในพระเจ้าสุริยะชัย นางหวาดกลัวและครามเกรงจนต้องหลุบดวงตาลงต่ำ ท่านกฤษณะ ข้ากลัว นางกล่าวแก่กฤษณะที่อยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้น ข้าอยู่เคียงข้างแม่นางตลอดเวลาอยู่แล้ว ข้ามีแค่เพียงท่าน เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่คอยช่วยเหลือทุกอย่าง ข้าหวั่นใจเหลือเกินว่าการอาบอัคคีที่ผ่านมานั้นจะได้ผลหรือไม่ จงมั่นใจ ข้าทำในสิ่งที่ดีที่สุด มอบแด่แม่นาง แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ทำใจให้สบาย ถึงหน้าพระพักตร์แล้ว จงนิ่งเถิดแม่นาง คำเตือนจากกฤษณะ เรียกสติที่ล่องลอย จากไปให้กลับคืนมาอีกครั้ง ทันทีที่เสลี่ยง ถูกวางลงไปกับพื้น ตาละตายก้าวมา แล้วยอบกายหมอบลงกับพื้น นางถวายบังคมกรานด้วยกริยาแช่มช้อย ถวายบังคมเพคะ แม่นางตาละไตข้าดีใจเหลือเกินที่เห็นนางอีกครั้ง ข้ามีความสุขมาก ยินดีที่จะรับเป็นพระชายา ก่อนที่จะเป็นพระชายา นางจะต้องเข้าพิธีอาบแสงจันทร์เสียก่อนนะ แล้วแต่พระองค์เถิดเพคะ นางเป็นสตรีที่งามมาก งั้นก็เข้าสู่พิธีอาบแสงจันทร์เถิด วันนี้พระจันทร์เต็มดวง สาดแสงกระจายเต็มที่ เมื่อแสงจันทร์ต้องร่างของนาง พราหมณ์ทั้งเก้าจะสวดมนต์ศักดิ์สิทธิ์ พวกเจ้าจะพานางไปนอนที่แท่นนั่น เพคะ หญิงงามสิ้นเรี่ยวแรง และแทบจะสิ้นลมหายใจ เมื่อรู้ว่าจะเข้าพิธีสำคัญ นางกำนันทั้งสี่ พากันเข้ามาประคองร่างของตราไตขึ้นแท่นทองที่มีกลีบดอกไม้หอมหลากสีโรยเอาไว้ นางเอนร่างนอนราบ แล้วหลับตานิ่ง กางมือกางเท้า ไว้ตามมุมของแท่น จงเอากลีบดอกไม้โรยลงไปบนเนื้อตัวของนางด้วย พราหมณ์ผู้หนึ่งเป็นผู้เอ่ยแก่นางกำนัน ให้โปรยกลีบดอกไม้หอม ลงไปบนตัวตาระไต ขณะเดียวกันเสียงสวดคาถา ด้วยน้ำเสียงสูงๆต่ำๆ ก็ได้ดังขึ้น ตาละไตวังเวงใจอย่างที่สุด แทบจะกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว เมื่อแสงจันทร์บนท้องฟ้าสาดกระจ่าง ลงมากระทบแล้วจับต้องเรือนร่าง เสียงสวดคาถา แทบจะปลิดหัวใจให้หลุดร่วงออกไปจากขั้ว และบางครั้งรับรู้ว่าเหมือนร่างกายถูกดีดขึ้นไปบนฟากฟ้า สุดจะทนอีกต่อไป นางส่งเสียงร้องออกมาดังๆ ทุกคนตกใจและผวาเฮือก ลุกขึ้นมามอง พราหมณ์ผู้หนึ่งจึงรีบปรามทันที อย่า จงนั่งลงที่เดิม นางเป็นอะไร พระเจ้าสุริยะชัยได้เอ่ยขึ้นแก่กฤษณะด้วยความสงสัย หลังจากเห็นหญิงงามส่งเสียงร้องคร่ำครวญ ใบหน้าแดงก่ำ ท่าทางนางเหมือนจะเสียชีวิต มือและเท้าพยายามที่จะยกขึ้น แต่ถูกนางกำนัลทั้งสี่จับกดลงแล้วตรึงเอาไว้ แล้วให้แนบลงไปบนแท่นทอง ตาลไตขยับได้แต่เพียงลำตัวที่ส่ายไปมา ใบหน้าของนางนั้นบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด นางหวาดกลัวต่อเสียงสวดคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่บีบหัวใจให้เจ็บปวด จิตจะหลุดออกจากร่าง การสวดแบบนี้เพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายที่เกาะตามทุกส่วนของเรือนร่างให้หลุดออกไป พระเจ้าค่ะ อ๋อ เช่นนี้เองหรือ แล้วจะเป็นเช่นไรต่อไป ไม่มีสิ่งใดทั้งสิ้น อย่าได้กลัวหรือว่าหวั่นใจเลย พระเจ้าค่ะ แต่นางร้องเสียงโหยหวน น่ากลัวมากเลยนะ นางจะหยุดก็ต่อเมื่อเสียงสวดจบลง นั่นก็หมายความว่าพิธีกรรมจบลงเช่นเดียวกัน พระเจ้าค่ะ มหาปราชญ์ผู้รอบรู้แห่งอารยนคร ตอบด้วยสีหน้าเป็นกังวล เขาเองก็เกรงว่านางจะได้รับอันตรายจากพิธีในครั้งนี้ ความกลัวหลังจากเสียงสวดคาถาจะทำให้จิตหลุดล่องลอยออกไปจากร่าง หากว่าเกิดเรื่องเช่นนั้นจริงๆ นางจะกลายเป็นคนที่วิกลจริต เขาทนไม่ได้ที่จะเห็นหญิงอันเป็นสุดที่รักตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น ข้าไม่สบายใจต่อเสียงร้องของนาง มันช่างบาดลึกเข้าไปในใจเหลือเกิน เรื่องปกติพระเจ้าค่ะ นางจะต้องชำระล้างร่างกายให้สิ่งไม่ดีหลุดออกไป สักครู่นางกำนัลจะพลิกร่างของนางให้นอนคว่ำหน้า เพื่อให้ร่างต้องแสงจันทร์อย่างเต็มที่ อีกนานแค่ไหนหนอ จนกว่าจะจบสิ้นบทสวด พระเจ้าค่ะ พระเจ้าสุริยชัยแสดงความเป็นห่วงอย่างชัดเจนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นแก่นางในดวงใจ และหวั่นเกรงว่านางจะได้รับอันตราย หากว่าทนกลัวต่อเสียงสวดไม่ได้ นางอาจจะเป็นบ้าและเป็นบ่อไปเลยก็ได้ ขณะเดียวกันภายในพระตำหนักพระนางศรีจันทราร้อนรุ่มในหทัยเมื่อรู้ว่าเวลานี้พระเจ้าสุริยชัยกำลังอยู่ในพิธีอาบแสงจันทร์ของตราไต นางผู้หญิงชั่วเจ้ามารยาทำให้พระองค์ลุ่มหลงข้าไม่ยอมเด็ดขาด พระนางแค้นอาฆาตคิดทำร้ายหญิงงามให้มวยมอดดับลงไป นางจะต้องเป็นบ้าด้วยความกลัว ข้าจะทำลายพิธี เอาปีศาจร้ายไปบดบังดวงจันทร์ ไม่ให้ร่างของมันต้องกับแสงจันทร์ นางผู้หญิงชั่ว ด้วยความแค้นที่พระเจ้าสุริยชัย ต้องการยกย่องสตรีอื่นให้เทียบเทียมกับตน ในครั้งนี้จึงติดต่อทางกระแสจิตกับแม่เฒ่าตานี แล้วสวดคาถาเดรัจฉาน ด้วยเสียงสูงๆต่ำๆ พระพักตร์ในพระนางกราดเกรี้ยวจนดูน่ากลัว ริมพระโอษฐ์แยกแสยะ ไร้สิ้นความงาม ใครก็ตามที่มาเห็นจะต้องวิ่งหนี และคิดว่านี่คือนางจอมปีศาจร้าย ผู้ครองโลกแห่งความตาย แม่ช่วยข้าด้วยเถิด สีจันทรา มีอะไรหรือ เสียงแม่เฒ่าตานีดังมาในกระแสจิต ข้าทนไม่ไหวอีกแล้วนะ มันกำลังทำพิธีอาบแสงจันทร์ เพื่อขึ้นเป็นพระชายาเคียงข้างกับข้า แม่นางตระไตหรืออย่างไร แม่ อย่าเรียกมันเช่นนั้น มันคือมารหัวใจของข้า ทำให้เราไม่อาจขึ้นเป็นผู้ครองอารยนครได้ ช่วยข้าด้วยเถิด ท่านแม่ พระนางศรีจันทรายังคงร่ำร้องด้วยความโกรธแค้นตลไต สตรีผู้เลอโฉม ผู้ซึ่งกำลังแย่งพระเจ้าสุริยชัยไปจากพระองค์นั่นเอง เจ้าจะให้ข้าทำเช่นไรเล่า หากว่าจะเข้าไปทำร้ายนาง ก็คงต้องฝ่าพรามเข้าไป แม่อาจจะพ่ายก็ได้นะ มนต์ในการสวดครั้งนี้มันศักดิ์สิทธิ์นัก ข้าไม่ต้องการให้แม่ฆ่ามัน เพราะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้แน่ แค่เพียงบางแสงจันทร์ ไม่แสงต้องร่างของมันเท่านั้น ท่านแม่ช่วยข้าด้วยเถิด งั้นหรือ เรื่องนี้คงจะต้องพึ่งเจ้าเวตาล แล้วมันจะทนต่อบทสวดได้หรือ มันอาจจะมวยมอดก็ได้นะ บุตรสาวเป็นห่วงเจ้าปีศาจเวตาล ผู้เป็นทาสรับใช้แม่เฒ่าตานี เพราะเกรงว่ามันจะได้รับอันตราย เสียงหัวเราะหึ่ๆจากหญิงกาลีผู้อัปรักษ์ดังขึ้น แค่บดบังเพียงครู่เดียวเท่านั้น เมื่อแสงจันทร์ต้องไม่เต็มที่ในช่วงพิธีสำคัญ นางตาลไตก็ไม่อาจขึ้นเป็นพระชายาได้ เพราะจะมีบางอย่าง ซ่อนเร้นไว้ในเรือนกาย สร้างความขุ่นพระทัยให้แด่พระเจ้าสุริยะชัย งั้นหรือแม่ข้า ใช่ เจ้าไม่ต้องกลัว เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่แห่งข้าเพียงผู้เดียวเท่านั้น ข้าเชื่อในความสามารถของแม่ ข้า ข้ามีแม่เป็นที่พึ่งเดียวเท่านั้น พระนางศรีจันทรารู้ว่าการทำลายพิธีอาบแสงจันทร์จะต้องประสบความสำเร็จเมื่อเจ้าเวตาลใช้ปีกกางกั้นไม่ให้แสงจันทร์ต้องร่างของตาลไต เจ้าไว้ใจข้าเถิด ข้าคือแม่ผู้รักลูกมากที่สุดเลยนะ ข้าเชื่อใจท่านมาก นางกล่าวจบก็ถอนจิตออกแล้วลืมตา แล้วก็ยิ้มกว้าง พระเนตรน่ากลัวเมื่อต้องกับแสงเทียน ซึ่งจุดจากเทียนสีดำและตั้งอยู่บนกะโหลกผี <laughs> นางตาลไตครานี้ถึงเวลาที่เจ้าจะดับสูญเสียทีข้าจะทำลายเจ้าไม่ให้เป็นที่เสน่หาแด่พระองค์ท่าน <laughs> เจ้าเวตาลทนต่อความเจ็บปวดแห่งคาถาอันชั่วร้ายของแม่เฒ่ากาลีไม่ได้ มันบิดตัวเองแล้วเกลือกกลิ้งล่างอยู่บนพื้นดินสกปรกใบหน้าบิดเบี้ยวเหยเก อ๋อแม่เฒ่าอย่าทำร้ายข้าเลย เจ้าเวตาลเจ้าปีศาจชั่วร้ายแม่เฒ่าหยุดสวดเถิดเนื้อตัวข้าจากหลุดลอกออกเป็นริ้วๆแล้วนะเฮ้อเจ้ามันก็เป็นเสียแบบนี้ล่ะถ้าไม่บังคับด้วยมนต์เจ้าก็ยังคงดื้อด้านเช่นเดิมไม่ยอมทำตามที่ข้าต้องการเจ้าเวตาลเริ่มมีเรี่ยวแรงแล้วลุกขึ้นมานั่งยองๆปีกใหญ่ทั้งสองข้างห่อหุ้มร่างเปลือยเอาไว้ดวงตาของมันแดงฉานราวกับถ่านไฟแล้วพุ่งมาที่แม่เฒ่าผู้มีรูปร่างและหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวราวกับแม่มดแม่เฒ่าจักทำสิ่งใดเล่าข้าให้เจ้าไปทำพิธีอาบแสงจันทร์ของแม่นางตาลไต โอ้ทำลายพิธีอาบแสงจันทร์งั้นหรือไม่ข้ากลัวข้ารู้ดีว่าหากเข้าไปในพิธีนั้นตัวของข้าก็จะถูกทำลายด้วยมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ก็แค่เพียงครู่เดียวเท่านั้นบดบังดวงจันทร์ไม่ให้แสงไปต้องร่างของผู้หญิงคนนั้นแค่เสี้ยววินาทีเดียวข้าก็แทบตายแล้วเนื้อหนังคงถูกเผาไหม้มันทรมานมากนะเวทานไม่ยินยอมทำตามที่แม่เฒ่าตานีต้องการซึ่งก็สร้างความโกรธกริ้วให้แก่นางเฒ่าไม่น้อยเสียงสวดคาถาชั่วร้ายจึงดังขึ้นอีกครั้งเจ้าเวตาลสะดุ้งเฮือกดวงตาสีแดงเหลือกลานสองมือของมันได้ยกขึ้นแล้วบิดตามเนื้อตัวใบหน้าเหยเกมันจึงร้องเสียงโหยหวนอ้อแม่เฒ่าแม่เฒ่าหยุดเถิดเจ้าจะทรมานจนตายหากว่าไม่ทำตามที่ข้าต้องการข้าข้ายอมแล้วได้โปรดเถิดหยุดสวดมนต์ได้แล้วนะเจ้าเวตาลร่ำร้องไม่ให้แม่เฒ่าตานีสวดคาถาชั่วร้ายเพราะถูกบังคับทั้งกายและใจมันจึงเจ็บปวดและทรมาน อย่างเหลือจะกล่าว